มันไม่จริงใช่ไหมวะ ครั้งแรกของกูมันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิวะ
กูขอโทษ มันเป็นเรื่องจริงเว้ย ไอชอน ชีวิตคนน่ะ มันไม่ได้สวยไปสักทุกเรื่องหรอกนะเว้ย คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
มึงไม่เข้าใจกูอ่ะ กูไม่มีอะไรกับผู้หญิงอายุขาวแม่เลยนะเว้ย แล้วมันไม่ใช่แค่ทีเดียวด้วยอ่ะ มึงไม่รู้หรอกว่ากูทำอะไรลงไปบ้างอ่ะ
ไอชอน เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะเว้ย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอวะ เพื่อนกันไม่มีวันทรยศกันเว้ย เรื่องเนี้ย มันจะเป็นความลับระหว่างเราสองคน โอเคนะ
ก็มีแต่ไฟไฟไฟเท่านั้น